สวัสดีครับ พบกับผมในช่องเสียงปักษา คลิปนี้ผมก็จะพาทุกๆคนมาแอบส่องลูกนกปรอดสวนกันครับ ผมมาเห็นผมก็เจอแต่ลูกนก2ตัวอยู่ในรังนะครับ อันที่จริงผมก็อยากจะถ่ายตัวแม่มันด้วยนะครับ แต่พอดีตอนที่ผมมาถึงจังหวะนั้นแม่นกบินออกไปพอดีนะครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันครับทุกคน คือผมก็อยากจะได้ถ่ายทั้งแม่ทั้งลูกด้วย แต่ยังไงก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาแอบส่องมันใหม่อีกรอบนึง เผื่อจะได้ช็อตเด็ดๆจังหวะที่ว่าแม่กำลังป้อนอาหารลูกพอดี แต่ยังไงวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งครับ ดีใจอยู่เหมือนกันที่ได้มาเจอกับรังของนกปรอดสวนในวันนี้ นกปรอดสวนก็เป็นนกที่เราพบได้ในประเทศไทยชนิดหนึ่งครับ นกปรอดนั้นเป็นนกที่มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดครับ ชนิดที่พบในประเทศไทยก็มีอยู่มากมายหลายชนิด ผมก็ได้ทำคลิปรวบรวมนกปรอดที่สามารถพบเห็นได้ในประเทศไทยไว้แล้วนะครับ 1 EP ฮะ ส่วน EP ที่ 2 นั้นก็ยังไม่เสร็จยังรวบรวมข้อมูลกันอยู่ ใครที่รับชมแล้วอยากจะรับชม EP ที่ 2 ต่อก็รอก่อนนะครับ อดใจรอกันนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับชม EP ที่ 1 สนใจก็คลิกได้ครับที่ใต้ล่าง description เลยครับผมในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่พาทุกคนมาดูความน่ารักของคู่ลูกนกปรอดสวน สวยๆน่ารักน่ารัก ใครที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ หรือใครที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลของนกชนิดไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ